Hello Thailand คลิปนี้จะพาจะจะไปกินปลาส้มข้ามน้ำของไปกินอยู่ไทยแลนด์ไปจังหวัดมุกดาหาร ไปกินเหล้าอยู่ฮ้านตะวันแดงมาเซแล้วก็ไปเบิ่งแดนเซอร์เต้น อันนี้เป็นคนเฮาเองเต้นเบิ่งแดนเซอร์เด้งโอ้โอ้โอ้ผู้เราบ่ได้เบิ่งถือว่าพลาดสุด แต่ก่อนเราจะไปเขาขอมานำเสนอสินค้าดีๆ ราคาถูกแถมมีคุณภาพ นั่นก็คือโฟมอาบน้ำโคสมิกใช้อาบน้ำแล้วมีกลิ่นโตโคตรหอม ราคาโคตรถูกเพียงแต่กระตุกหนึ่งสาวสองพันกีบเท่านั้นที่มาเสาะซื้อไปใช้เป็นเจ้าสนเจอไม่ทางหาเบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก เก้า หก ห้า หก หรือว่าเพจพ่อค้าหน้ามึนไปซอซื้อมาใช้เด้อบอกเลยได้ใช้และจิติดเจออย่างแน่นอน มาต่อกับการเดินทางของเฮาบอกเลยไปเล่นกันเลยค่อยต้องได้อาบน้ำด้วยโฟมอาบน้ำโคสเพราะว่าเป็นคนที่บ่มักสีดน้ำหอมก็เลยได้ซอกเอาโฟมอาบน้ำดีๆหอมๆมาใช้พอได้ไปใช้โฟมอาบน้ำโคสมิกและโคตรติดเจอเลยบ่เชื่อต้องได้ลอง ตอนนี้มันค่อยกำลังจะไปไทยแลนด์เอารถส่วนโตข้ามด่านมาเซ่มันมันยุ่งมันยากตอนไปห้าวไปกินข้าวอยู่รถไปผู้ใดผู้ใดไปสองคน แต่ฟ้าก็บ่ได้เป็นเจอจะค่อยไปสองคนดอก เพราะว่าตอนนี้เกิดปัญหาก็คือปึ้มหมดอายุ เอกสารรถนี่นะหมดอายุแล้วก็บ่ได้ไปเสร็จหรอบ่มื้อนี้นะค่อยก็ได้นั่งกินข้าวซิวๆอยู่รถไอ้โจ้กำลังลงไปถามว่าเออ ขอข้ามไปได้บ่นั่นนั่นขอไปได้บ่อย่าอายอย่าอายขอไปได้บ่แต่สุดท้ายก็บ่ได้ไปจ้าก็พาเดี๋ยวมานั่งหง่อยอยู่รถบ่เว้าโคตรเซ็งเพราะว่าลืมเบิ่งปึ้ม แล้วว่าจบการรีวิว
แล้วครับ <laughs> พอเท่านั้น
อุตส่าห์แต่งตัวมากำงามนี่นี่เป็นไทยนี่นาไม่ได้ไปซ้ำปึ้มรถเบิด
สุดนี้นี่ เมื่อเฮือนเราไปทิมเลยใส่สองมือเราบ่ได้ไปใส่จักอันจักมือเลย
เฮาก็บ่ล้มเลิกความพยายาม มื้อต่อมาเฮาก็ไปอีก แต่ว่าเฮาจะขี่รถเมล์ไปว่าบ่แม่นเหรอเจอพวกเลยก็อยากกินโอซิเน่จนเจอจิขาดแล้ว แต่มื้อนี้เฮามีคนร่วมอุดมการณ์ไปอีกสองคนคือไอ้คำกับไอ้ตอมเพิ่นจะไปเต้นเยิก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 อยู่พุ่นว่าเสด็จนั่งไปลมเดียวไปเพิ่นก็ว่าเออเฮียนเว้าภาษาไทยก่อนเฮียนพูดภาษาไทยเพิ่นเลยก็ว่าเว้าฮาวแท้ฮาวว่าท่าเบิ่งโลดตอนนี้แม่นเฮาจิไปนอนพุ่นได้ไปตอนห้าโมงห้าโมงครึ่งหกโมงแลงก็หยุดยั้งหัวเจอเฮาบ่ได้เพราะว่าเฮาตั้งเจอจิไปเลยหั่นนาบ่ได้เอารถส่วนตัวไปเฮาก็ขี่รถเมล์ไปซิวๆขึ้นรถเมล์ไปกับผู้นึงสามสิบพันกีบนึงก็บ่ได้แพงไปเลย เออค่าพันดงพันดานก็เสียสาวพันกีบยังบ่มีห้องหอโรงแรมเลยนะ แบบตัดสินเจอตอนหนึ่งโมงตอนสวยแล้วห้าโมงไปเลย หิวข้าวเด้พอเลยก็หิวข้าวเอออย่าไปกินโอซิเน่อยู่ไทยเซนไปจังหวัดมุกดาหารเด้อช่วงนี้หน้าฝนนะเห็นน้ำของแล้วเป็นตะยานเป็นตะยานน้ำของก็คือโคตรขึ้นสูงเลย และเฮาก็ได้มาฮอดแล้วด่านไทยด่านมุกดาหารว่าเซนตอนนี้เฮากำลังท่ารถเมล์ท่ารถเมล์ไปอีก แล้วก็มาถ่ายคลิปรีดพุ่นนะเออเอาเห็ดจากส้นเกิบดิแหละจังมันพาเดียวเอ็ดเบนเลยผมเป็นตาสาเทศจากอันเออผู้ใดวิธีติ๊กต็อกเกอร์ว่าเซนเอาเกิบงวมไปงวมมาอยู่ และเฮาก็มาขี่รถตุกตุกต่อคักปะเลยจุจ้าว่านไอโซเฟอร์รถตุกตุกนี่จนยอมเพิ่นพาเฮามาโรงแรมมาซ่อโรงแรมได้โรงแรมมุกดาวิวแต่ว่าบ่แพงคือหนึ่งห้าร้อยบาทเออก็นอนได้นอนคักอยู่แต่ว่ามีไฟยิ้มยับยิ้มยับอีกป้าโทปานฮันกะลี่ บ่เถอะเจอเพลเถอะเจอแต่ดอกไฟนี่แหละเอาไว้มากินเบียร์อยู่ห้องมาซะแล้วเราก็ได้เดินทางมากินโอซิเน่สาขามุกดาหารเข้ามาสามมื้อเพื่อมากินโอซิเน่เปอร์เซ็นต์เอาก็ย่างเข้าไปแบบบรีรอพุ่นได้พอดีบ่มีคนมื้อนี้นะฝนตกแล้วก็จะบ่ค่อยมาได้เลือกโต๊ะเลือกโต๊ะเลือกเมนูอาหงอาหารเฮากินเป็นบุฟเฟ่ราคา
และ อด มา Wow.
ห้าร้อยห้าสิบ บาทเด้อดิมันมีสองราคามันมีราคา
เด้อ
สามร้อยปลายบาทกับห้าร้อยปลายบาทเฮาหิวข้าวเฮาก็เลยเอาตรงห้าร้อยนี่เลยเบิ่งเมนูแม่จะมาเบิ่งน้ำเดียวเด้อว่าจะกินคุ้มบ่ห้าร้อยปลายบาทแล้วก็พาเดินสั่งแล้วแล้วก็หิวข้าวอันนี้เอาอันนี้เอออันนี้นี่นี่ทางโอซิเน่เพิ่นมีเวลาเฮอสองชั่วโมงบอกเลยกินไปแต่สามสิบนาทีอิ่มเพราะว่าญาติเดี๋ยวดีแต่กระเจ้าเสิร์ฟอาหารโคตรไวสั่งปุ๊บกระเจ้ากันยอมมาเฮอปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บโลดก็ได้หูบน้ำสลายไปค่อยก็ได้หูบน้ำซุปสลายไปหนึ่งแมตช์หองท้องว่าเสร็จล้างปงล้างปากมันนี่เกียมแล้วได้เริ่มจะกินแล้วได้บัดนี้อาหารก็เริ่มขยอยขยอยมาแล้ว
เจ้า นี่นะ บอก กิน ไว้ เฮา หนึ่ง นะ
นี่ เป็นตาแซ่บบอกพวกเรามากินอาหารญี่ปุ่นแดคอมเมนต์บอกเด้อและมันเผอเคยมากินโอซิเน่อยู่สาขามุกดาหารแดคนสวรรณเขตเคยมาบอเฮากบรีรอ
เออ
ตักเข้าปากไปหนึ่งคำแซ่บว่าซะที่แซ่บหิวข้าวเด้และยังจิไปเต้นไปกินเบียร์อีกได้นี่นะอันนี้เป็นเมนูยำแซลมอนเจ้าเพิ่นหากกับไปตึกเอาอยู่น้ำของกันมาอยากกินลาบเทาเด้เนาะอยู่ไทยมันทันบ่มีอันนี้มันข้าวหน้าเอียน
Wow.
<laughs> ข้าวหน้าปลาไหลอะนะตักเข้าไปเต็มปากบอกเลยมานะกินแซลมอนหลายๆเด้อมันจะคุ้ม <laughs> แล้วก็กินไปยำปลาหมึกวะเซเมนูของเพิ่นโคตรหลายพูดจะกินเพลอก้อนเลยต่อมาเป็นซูชิหน้าแซลมอน เบิร์นไฟน้อยนึงพุ่นน่ะเอ็ดตำตำเออจิ้มจิ้มกินกินบอกเลยว่าตอนนี้เห็นละโคตรฟินเพราะว่าพี่เลยบอกเพราะว่าหิวข้าวเซตซาซิมิเพิ่นก็มาเสิร์ฟแล้วกับหัวปลาแซลมอนเอือบน้ำซีอิ๊วว่าซะเนี่ยจุเจ้าอันเขียวๆแม่นลาบเทาเด้อพะยามนี้เพิ่นเพิ่มมาเป็นเมนูจุ่มแล้วเพิ่มราคาแล้วเพิ่นก็เพิ่มเมนูจุ่มเข้ามาเอาก็บอกว่าไอ้ต้อมไอ้ต้อมกินทะเบิงได้กินทะเบิงได้เพิ่นน่ะเออเบิ่งหน้าเพิ่นเด้อโอ้โอ้โอ้โคตรฟินเพิ่นได้จิธรรมดาว่ะเฮาก็ลองซาซิมิแซลมอนเป็นหนึ่งตอนก่อนบอกเลยอาหารเพิ่นโคตรสดแซลมอนนี่หวานเป็นหวานสุดยอด
Wow. นั่น
number one เลยนี่นะอืมอืมตาปิ้งตาแป๋วเลยแล้วนี่นี่กินบ่สนเจอเผลอแล้วบัดนี้นะกินเผลอกินมันบ่มีลมเดียวอีกนะดองแซลมอนก็เอาเข้าไปหนึ่งตอนกินแต่แซลมอนนะแรกๆบ่ว่าจะเป็นยำแซลมอนบอหัวปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วนี่ก็แซ่บแซ่บโดยจะเจ้ามันมันแล้วที่ขาดบ่ได้ก็คือสลายคลิปนี้มันยาวนิดนึงจะเจ้าว่าอดเจอเบิ้งไปนิดนึงเลอเบิ้งคลิปจบแล้วแม่นคอมเมนต์บ่แด้ตอนนี้นี่แม่นญาติกินเผลอกินมันมีการคีบเพื่อเดียวแด้บัดโดนๆไปอิ่มแล้วก็เออคีบมาเพื่อเดียวแล้วเอากินแม่เอาอันนี้น่ะเป็นตาแซ่บแด้บัดมันอิ่มแล้วเด้คีบเพื่อเดียวกินบัดนั้นตอนแรกๆแล้วก็กินเผลอกินมันก่อนบ่ฮู้จิภาคเลยนะขี้ค้านภาคนะจุเจ้าไอ้โจ้เพิ่นก็ได้กินหนวดปลาหมึกเข้าไปเฮาก็ยัง
เด้อ
move on กับซูชิหน้าแซลมอนได้สุกินหลายเด้อซูชินะมันเอ็ดเฮาอิ่มไว้ผัดว่า
บ่ได้
<laughs> มาแล้วซาซิมิแซลมอนซาวคำกินเป็นกินเน้นๆโอ้คำที่หนึ่งเข้าไปคำที่สองต้องมางาบ อืมโคตรหวานคำที่สามเข้าไป สุดยอดเลย ต่อมาด้วยคำที่สี่เออเมาแท้ๆเมาแซลมอน ตาลายแท้ๆแบบนี้นะเออเอาเข้าไปผู้เลอบ่เคยได้มาต้องได้มาโดยถ้าบ่กินอาหารดิบก็มีอาหารสุกหลากหลายอย่างเพื่อจะเจ้ากิน นี่ข้าวปั้นหน้าปลาไหลนี่ก็แซ่บแซ่บซาซิมิเพิ่นก็จะมีปลาทูน่าปลาขาวปลาสบะ แต่ว่าซาซิมิค่อยกินแต่แซลมอนปลาอื่นค่อยกินบ่ได้ค่อยบ่มักเออแซลมอนเข้าไปอีกหนึ่งคำโคตรฟินมันไปละลายอยู่ในปากอันจุเจ้าเห็นจุค่อยกินเป๊ปซี่แล้วมันอิ่มแล้วได้นี่นะมีเวลาแค่สองชั่วโมงกินไป สามสิบ นาทีอิ่มละพันว่าเลยก็หิวข้าวได้กินหลายๆตอนแรกๆบัดเดียว เอาแซลมอนส่งท้ายสองตอนจุกๆพุ่นนะจ้ำแจ่วซีฟู้ดเข้าไปน้อยนึงเจียวส้มบ้านเฮานี่แหละจุเจ้าก็งาบเข้าปาก เต็มปากเต็มคำสุดยอดเลยเพราะว่ายกโป๊ะไปหนึ่งแมตช์กินข้าวแล้วเขาต้องกินหวานตบท้ายด้วยไอศครีมชาเขียวแซ่บแซ่บไอศครีมเพิ่นจะมีแค่คนละถ้วยเท่านั้นเด้อเจ้าเอาการนั้นกับไรแล้วก็เข้ามาห้องนอนห้องน้ำถ่ายหงถ่ายรูปเป็นหนึ่งแมตช์แล้วก็เมื่อได้บัดนี้นะจ่ายเงินแล้วฝนก็ตกปล่อยๆบรรยากาศเจ้าว่าจีได้จีดีนบอกบรรยากาศนะแต่บ่จ้าซอดฟิวแฮง ฮันแหละสุดยอดเลย อย่าไปฮานเบียร์เฮงไอโซเฟอร์ผู้ที่คำพูดขับรถตุกตุกของเฮาหั่นแหละจุไปลมน้ำเพิ่นคาลมเลอบุสวนเพิ่นไปกินเบียร์น้ำเลยอยู่ฮานตาวันแดงว่าสันเอาไออันโซเฟอร์รถหนนะไปอยู่นำจนฮอดสามโมงเช้าพาเราไปหับไปส่งเบ้อเจ้าเสียเงินแต่ถ้าเลยหนึ่งบ่ฮอดพันบาทเอาลาวมากินเหล้าน้ำอีก อันนี้มันฮานตาวันแดงมุกดาหารเด้อเจ้าวันนี้จะได้เห็นแดนเซอร์แล้วได้วันนี้นักฮ้องกับเจ้าฮ้องเพลงม่วนม่วนฮานเยอะๆโล่งๆดีตอนค่อยมาฮะละแม่นเก้าโมงยังบ่มีคนมาคนอยู่ไทยนี่นะมาแล้วแม่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงจังมาฮานเบียร์เจ้าเอ้ยเฮาบ่ได้กินเบียร์ได้เฮามาไทยเฮามากินเหล้าแก้วหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทว่าเหล้าหงทอง พนักงานเพิ่นก็ถามเลยพี่กินกับอะไรคะกินเหล้ากับอะไรคะผสมอะไรคะบางคนก็ผสมโซดากับน้ำบางคนก็ผสมเป๊ปซี่ส่วนค่อยผสมเป๊ปซี่นี่เพิ่นก็ประมาณนี้เย็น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 เพิ่นจังซี่ได้เพิ่นก็ส่งเหล้าให้เลย แต่บอกเลยบ่ได้บ่ได้จืดโพดค่อยตอนแบบเออแงดเป็นขวดแล้วนะสำเหล้าพันวันนะเพิ่นก็ยินเฮอเออแจกแจกวัดค่อยแล้วแม่นบ่ทันเลยซีมาเซนซีมเหล้ากับเป๊ปซี่ปนเดียว มันบ่ได้ปลุกแต่จุจ้ามันมีแต่กินเป๊ปซี่เลย แต่ว่ามันจิมันยะตอนตื่นนอนในตี้มันเจ็บหัวนะเออแงนเงือกกระเจ้ากินเหล้ากระเจ้าละจิบจิบบัดข้อแล้วจนจิเบิดเจาะละเงินแห้งคือคนซ้าเข้าในเมืองนี่แหละ <laughs> นี่บ่ตามจอดนะเพิ่นอีกเออตามบัดนี้นะเออ เมิดบัดนี้นะกินเหล้าเด้อบ่แม่นกินเบียร์เด้อยามแล้วก็จะยกเหมือนยกเหมือนพุ่นนะโอ้โอ้สุดยอด number one คนไทยเด็กเซอร์เขาจนยอม พี่เขากินไวแท้เขาอะแนวเหล้ามันอยู่ในสายเลือดอะมาจะกินเหล้าจืดๆอันนี้บ่ได้ กินลื่นคอลื่นปืดลื่นปืดหอมแต่เป๊ปซี่หวานแต่เป๊ปซี่กินเหล้าน้อยเดียว ของค่อยเมื่อแล้วค่อยก็ไปเอาของผู้อื่นมากินแต่เอออันนี้มันเหล้าผสมโซดากับน้ำมันก็แค่น้ำที่ว่าผสมเหล้าน้อยหนึ่งได้แต่กินเหล้าน้อยเดียวและบอกเลยเมาคือเดียว มาแล้วแดนเซอร์มาแล้ว มีแต่เด้งอ้าวเด้งเด้งเด้งบอกเลยแดนเซอร์ฮะนี่นะเปลี่ยนเครื่องหลายเท่หลายว่ามันสิบปลายสุดผัวเพิ่นเปลี่ยนเครื่องนะเจ้าเบิ่งดีๆเด้ออันนี้สุดแดงปนขาวแต่ว่าผู้เก่าแดนเซอร์หน้าเก่าเปลี่ยนสุดมือหนึ่งสิบสุด
สุดยอด number one
เออเพิ่นก็ฮ้องเพลงแล้วเพิ่นก็เต้นโยกโยกโยกเออ
หมุน
ซ้ายแล้วไปหมุนขวาต่อมาสุดที่สองสุดดำส้งดำเอออันนี้สุดที่สองแล้วเพลงหนึ่งเปลี่ยนสุดหนึ่งจะต่อมาก็สุดที่สามเออส้งดำเสื้อฟ้ายอมเลยจนลายตาเปลี่ยนสุดมันก็หมุนซ้ายหมุนขวาเปลี่ยนสุดไปเปลี่ยนสุดมาแต่ว่าโตของคอแล้วมันเต้นละนี่นะเออเห็นแดนเซอร์มาแล้วมันถือเจอให้เบิดเบิดเบิดว่าสิคุณได้เต้นแล้วได้คุณนะเออหมอลำซิ่งก็มาสุดที่สี่เจ้าไอ้แดนเซอร์แบบนี้นะโอ้โยกูจิเป้าแน่บ่เมื่อยเปลี่ยนสุดบ่ต่อมากับสุดสีทองแล้วก็สีดำนักฮ้องก็มาด้วยสุดสีแดงว่าเซนคันเป็นค่อยนี่แหละโป้งเป่งแล้วค่อยนี่เพิ่นก็เออหมุนซ้ายแล้วก็ไปหมุนขวายกมือขึ้นแล้วปิ่นปิ่นเลยตัดภาพมาที่โต๊ะคอยถึงเจอเห็นแดนเซอร์มาแล้วมันเออฟ้อนนำแดนเซอร์เพิ่นก็บอกว่าเมาเหล้าเด้เหล้าหงทองที่ค่อยเหมือนสามแก้วบ่ธรรมดา เออแดนเซอร์มันก็เออโยกโยกโยกซ้ายโยกขวาเออ ขอเงินไปแจกติปอาเซเพิ่หนึ่งร้อยบาทนบพุ่นนะถ้าเบิ่งเด้อเราจะเอาไปเฮ้อผู้เหลือเราจิมักผู้เหลือไอ้โจ้นี่ก็คอยเคี้ยวสุด เห็นแดนเซอร์นั่นนึงบ่ได้ปานเก็บกดบดนมันโอ้แตกแล้วนะมันนี่แตกเลยบ่แม่นเจอแตะเด้หัวแตก <laughs> นี่ขยับขยับขยับไปแล้วพุ่นน่ะเบิ่งท่าเต้นเพิ่นไหมคือเสียเส้นนี่แหละนะจะไปเฮ้อผู้ใดโอ้ผู้ผมซื่อพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะเออเด้งเด้งเออผู้ใดผู้ใดเออ ขอบใจเด้อเพิ่นว่าขอบคุณนะคะ แล้วเบิ่งสีหน้า สีหน้าก็คือดีเจอแฮงค่ะที่ได้จับมือนี่โอ้คันค่อยบ่นำหลังไปนี่จับมือแล้วบ่ธรรมดาเพิ่นว่าบ่ธรรมดายิ้มแท้ยิ้มว่าแค้วจนแห้งมาต่อด้วยสุดที่เธอเลยแหละเจ้านี่นะเออโยโยโอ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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจึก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 สุดยอดแม่มันเลยว่าคักแท้คักว่าดาวเต้นเพิ่นเต้นค่อยก็จนบกล้าเต้นยันสู้แดนเซอร์เพิ่นบ่ได้แต่ว่าแล้วก็ฮอดวันกงวันเกิดแล้วแด้บัดนี้นะคนอื่นนี่เออฮ้องเพลงวันเกิดวันเกิด Happy birthday to you Happy birthday to you เซนนักหงนักฮ้องแดนทรงแดนเซอร์เพิ่นก็มาเออร่วมยินดีร่วมอวยพรนำโตะอื่น แต่ว่าเบิ่งโตะค่อยม่วนอยู่สองคนบัดนี้นะเอาเพลงวันเกิดกันยังบอเวสเบิ่งแม่เออเด้งเด้งเด้งซ้ายแล้วก็ไปเด้งขวานะเมาเลยเด้ ตอนนี้มันหมดจากแก้วแล้วบุม่วนแท้ม่วนว่าแต่ว่านะคนอื่นนะข้อแล้วมันงงแดนเซอร์ก็คือจิว่าโอ้จูอานี่มันเอ็ดแบนเพลบอเต้นคือเสียเส้นดิเพนจิว่าสิเลยเนาะ <laughs> แล้ววันนี้มาฮอดเทศกาลแจกติปแล้วได้วันนี้โอ้จะแจกฮอดเบอร์ห้าร้อยแต่ว่าค่อยมาร้อยเดียวได้แล้วแจกร้อยเดียวได้แล้ว เมาแล้วมืออยากแจกมาสิพุ่นได้ไปจับมือจับหมอดจับมือเด็กทรงเด็กเสิร์ฟอีกพุ่นนะเออบีซีมีเด็กเสิร์ฟผู้นี้เพิ่นมันบริการดีดียินเหล้าตลอดมือแล้วมันยินหมดแล้วมันยินมอมเด้ไอเด็กเสิร์ฟเพิ่นละว่าเออผมกินไม่ได้ครับ กินไม่ได้ครับ <laughs> อีน้ำทิพย์มันจิเหลือกับโซกินเหล้าเขาเบิ่งเป็นหนึ่งแง่เท่าเขาจนว่าเมา มาต่อกันที่แดนเซอร์ของเขาอีกบัดนี้โอ้สุดดำแดงบัดนี้น่ะตายคักๆแล้วมันมักแท้มักว่าตกคอแล้วมันมักสุดนี้สุดยอดเลยโอ้งามงามงามสูงงามงามงามสัน เจ็บเยี่ยวก็บ่กล้าไปห้องน้ำแดนเซอร์ออกมาละเจ็บเยี่ยวก็บ่กล้าไปเยี่ยวอยากเบิ่งแต่แดนเซอร์อ้ายนักฮ้องเพิ่นก็สุดที่แปดแล้วบ่เจ้านี่นะสุดยอดเลยเสื้อแซมพอนี้มีเสื้อสีดำสีอ่อนสีเขียวสีขาวพุ่นเด้แดนเซอร์ก็มาด้วยชุดสีฟ้าปนดำวันนี้โอ้เด้งเด้งวันนี้โอ้นักฮ้องก็สุดสีบัววันนี้นะผู้เลินับได้บอกว่าจากสุดนี่นะค่อยทายมานี่คอมเมนต์เดี๋ยวดูค่อยละมันบ่ฮู้จากสุดหลายสุดแห่งลายตาไปเบิดละกระเจ้าคือจิมือเปลี่ยนสุดอะเป็นตาจ้างหลายๆเด้อเป็นเจ้าของฮ้านหั้นนะเป็นตาเติมเงินให้กระเจ้าหลายๆเด้อเขาเจ้าเปลี่ยนสุดมันเมื่อยเฮาก็จิเริ่มเต้นแล้วได้เฮาก็ได้โยกน้อยนึงเพราะว่าโยกหลายก็ย้านสู้แดนเซอร์เพิ่นบ่ไหวจะได้เขาก็จิเว้าเฮ้อสินะนักฮ้องของเฮาเมื่อกี้ยังอยู่สุดสีบัวบัดนี้มาสุดสีฟ้ากับดำเอ้าแดนเซอร์ก็ไปเปลี่ยนมาอีกดำอีกบัดนี้ตายคักๆโอ้พุ่นน่ะเออก็คอมันแห้งคอมันแห้งเอาแต่นอนร้องไห้สันติคอแล้วมันอึ้งกับการเปลี่ยนสุดของกูเจ้าเฮงห้ามเพลงนึงแล้วเปลี่ยนมาขึ้นเวทีห้ามเพลงนึงแล้วก็เปลี่ยนสุดมาขึ้นเวทีสินะบอกเลยพวกเราก็แอลดีดีส่วนคนอยู่ลุ่มก็คือม่วนแท้ม่วนว่าคอก็จนบ่มีเสียงห้องแท้ห้องว่าเต้นแท้เต้นว่าแต่ว่านะแอลก็จนเจ็บเบิดว่าสิวันนี้แดนเซอร์เขาเมือแล้วก็อยากเมือแดนเซอร์ก็เมิดเวลาแล้ววันนี้ก็เปิดดีเจแล้ววันนี้โตเขาก็จิเหลือแดนเซอร์เมือแล้วเขาก็เมือจบข่าวจบผู้เลอเบิ่งคลิปจนเมิดเบาะเด้อจิแจกติปเฮอรู้สึกว่าจุดเจ้าว่างแหงมาเบิ่งคลิปข้อจนหมด สิบสี่ สิบห้า นาทีนี่นะ โอเค enjoy บ๊ายบาย เจอกันมื้อหน้า จุ๊บๆมั่วๆ